สวัสดีครับ ผมช่างชิงจากร้าน เอดี แบตเตอรี่ทุ่งสงนะครับ วันนี้ก็ได้รับโทรศัพท์มาหนึ่งสายนะครับ เป็นเบอร์ของลูกค้าเก่านะครับ โทรมาบอกว่ารถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ช่วยมาดูให้หน่อยนะครับ ลูกค้าก็บอกว่านะครับรถ1 เดือนนะครับ ไม่ค่อยได้ขับนะครับ จอดทิ้งไว้นะครับ แต่บอกว่าเมื่อวานนะครับสตาร์ทติดดีนะครับ แต่พอวันนี้สตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะไปดูให้นะครับ วันนี้ก็มาเตรียมเครื่อง jump start ก่อนนะครับ อันนี้ก็ทำการชาร์จก่อนนะครับ อันนี้เครื่องนี้ใช้มาประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ ยังไม่มีปัญหานะครับ ก็เดี๋ยวก็ไป jump start ให้กับลูกค้านะครับ นี่ก็เป็นบริการหลังการขายของที่ร้านนะครับ จะชาร์จหรือว่าจะ jump start นะครับ ให้กับลูกค้านะครับ ฟรีหนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับเราก็ jump start ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องติดเรียบร้อยนะครับ ก็พอตรวจวัดไดชาร์จนะครับปรากฏว่าไดชาร์จมันไม่ชาร์จนะครับ แรงดันต่ำนะครับ แบบนี้มันไม่ชาร์จแน่นอนนะครับ ก็แจ้งลูกค้าครับ หลังจากนั้นนะผมก็ถอดแบตเตอรี่มานะครับเอามาชาร์จนะครับ เพราะว่าปกติถ้าเครื่องติดแล้วนะครับลูกค้าสามารถเอาไปขี่ไปร้านไดชาร์จไดนาโมได้เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ร้านปิดนะครับ ก็ผมก็เลยถอดออกมาชาร์จก่อนนะครับ นี่ครับก็ทำการวัดค่าก่อนชาร์จนะครับ ตอนนี้ค่า CCA นะครับ202นะครับก็ค่ามันสตาร์ทไม่พอนะครับ ก็ต้องทำการชาร์จก่อนนะครับ เดี๋ยวก็เอาไปใส่กลับให้กับลูกค้านะครับ ก็ตรงนี้ลูกค้าจะได้เอารถนะครับ ไปทำการซ่อมนะครับ ซ่อมไดชาร์จนะครับ นี่ครับก็ทำการชาร์จก็คีบขั้วให้ถูกด้วยนะครับขั้วสีแดงขั้วบวกนะครับ สีดำขั้วลบนะครับนี่ครับก่อนชาร์จทุกครั้งนะครับ ต้องคลายฝานะครับ คลายฝาระบายแรงดันนะครับ แล้วก็ดูระดับน้ำกลั่นด้วยนะครับ ก็ชาร์จตามปกตินะครับ รอเสร็จนะครับ ก็ค่อยเอาไปเปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับ นี่ครับ ก็ปรับเครื่องช้านะครับ กระแสนะครับ อย่าเยอะเกินไปนะครับ ก็ 10%นะครับ นี่ก็ชาร์จปกตินะครับ รอเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ